ครับผมสวัสดีสวัสดีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมได้ Ts เก้าสิบ กองใหญ่เข้ามาใหม่หนึ่งตัวฮะ นะครับ ตัวนี้กองใหญ่เกียร์ข้างนะครับผมแปดคูณสองปีศูนย์ห้านะครับรถคันนี้ นะครับ สภาพเดิมๆแบบนี้ฮะ สวยๆครับเดี๋ยวเราจะเช็คสภาพใหม่นะครับคันนี้ อุปกรณ์ติดรถก็ด้านหน้า แข้งหลี พันเจ็ดซี พีครับ นะครับ ดีได้มาจากนครศรีธรรมราชนะฮะ กับท่านลูกค้าที่ต้องการรถ Ts เก้าสิบ กองใหญ่นะครับเช็คสภาพนะฮะ หรือตามสภาพครับโทรมาคุยสอบถามกับเราได้นะครับสำหรับคันนี้ครับ ส่งโดยทีมงานสีดื้อโคราชนะครับ ไปชมรถกันต่อฮะ เครื่องอย่างที่ฟังฟังดูก็เครื่องใช้ได้เลยนะครับผม เจ้าของบอก ไม่เคยทำเครื่องเลยคันนี้เดิมๆเลย นะฮะอุปกรณ์ไฟหน้าอยู่ครบนะครับผม นะฮะนี่ครับ
โอ้ลำโพงยากก็นี่เป็นตัดเหล็กข้างออกได้ใส่งอก
เอกสารอินวอยนะครับชุดโอนเรียบร้อยนะฮะจดทะเบียนได้เลยนะครับผมสำหรับคันนี้ ครับผม ครับรถปีศูนย์ห้านะครับ สภาพสวยๆเดิมๆครับผม เช็คสภาพเสร็จก็จะขายอยู่ประมาณแปดแสนนะฮะ ทำสีเปลี่ยนยางใหม่บิ้วใหม่ทั้งคันนะครับ ถ้าชอบสนใจก็ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก หก สี่ ศูนย์นะครับผม สำหรับเบอร์โทรศัพท์นะฮะ สามารถโทรสั่งจองได้เลยนะครับเพราะรถเข้าอยู่ในร้านเราแล้วนะฮะ ครับ เทสเก้าศูนย์กองใหญ่เกียร์แปดคูณสองอยู่ข้างครับถ้าไม่ชอบอยู่ข้างย้ายไว้ให้กลางได้นะฮะ ทำเสร็จแล้วก็จะสวยงามแบบที่เราเคยทำทำไปนะฮะ อ่ะเดี๋ยวดูตัวอย่างนะครับผม อันนี้นะฮะก่อนเช็คนะฮะจะแบบนี้ครับ ครับ เสร็จเช็คเสร็จแล้วก็จะแบบนี้ครับ พอดีคันนี้ลูกค้ากสินจองแล้วนะครับยังไม่ได้ยังไม่ได้รับรถนะฮะ ก็เลยให้ดูก่อนครับว่าเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้ครับ ถ้าชอบสนใจก็ โทรมาคุยมาสอบถามรายละเอียดกับเราได้เลยครับ นะฮะ เบอร์โทรนี้ครับผม นี่ไว้แค่นี้กันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ